นั้นได้รับมอบหมายจาก ผู้บัญชาการทหารบกเป็นเปิดให้ประชาชนถวายสักการะ เราจะเพิ่งตั้งกองอำนวยการแต่ทุกฝ่ายทุกของการรักษาความปลอดภัยการกระทรวงมหาดไทยได้กรุณาจัดประชาชนเข้ามา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มานั้นมีประชาชนไหนนั้นรับได้นะครับ สามหมื่นห้าพัน รายมีบางวัน สามหมื่น บางวันทางกระทรวงทบวงกรมทุกกระทรวงนะครับในวันที่ สามสิบ นั้นเราได้มีการ เปลี่ยนระบบเช็คอินคิวนะครับ
แค่นี้
ได้เลยพื้นที่ใกล้ๆค่ะเวลาเดินลงกด
ไม่ต้องรู้ว่าเดิน ตั้งตั้งหมายเลขสี่ตัวสายด่วนได้ อะไรนะด่วนได้นะ แต่ว่าแต่มอเตอร์ไซค์เขาได้
ย้อนแสง
ครับยาวช่างภาพช่างภาพไหนเปล่า ข้างหลังอย่าดันเข้ามา คิดถึงท่านใช่ไหม
คิดถึงท่านแล้วก็คิดถึงนายกจ้าฉันดูโทรทัศน์ทุกวัน
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
บ้านฉันอยู่อำเภอแวงน้อยจ้ะ
นะอดทนนิดนึงเดี๋ยวก็จะดีขึ้นทุกอย่างค่อยๆนั่ง
เข้ารับบริการที่โรง
พยายามไอ้ของเราเข้ามาให้หมดเลยนะ เนี่ยเตรียมให้ครับ คนนะ วันนี้ก็เสียใจไปด้วยกัน ฉะเชิงเทรา ระยองชลบุรีตราดจะดีขึ้นหมดเลย บอกว่าได้ยินแต่ว่าผมเคยได้ยิน แล้วก็เขาก็แต่ขอให้เป็นไปตามมาตรการนี้ก่อนนะ ถ้าเรียกกันมากๆมันมันไม่มีตังค์อ่ะ มีแรงจูงใจแต่ก็อะไร สวยนะ รอรอรอ แม่อยู่ไหนลูก เรียนหนังสือ
หันมานี้หน่อยนะคะ ไป ท่าน
อะไรจ๊ะ ทำอะไรเนี่ย บ้านทำอะไร หาเงินนะ เดี๋ยวกำลังช่วยนะข้าวหอมมะลิไปก่อนนะ ก็ทั้งหมื่น วันหนึ่งวันหนึ่งเป็นมูลค่าหลายแสนบาท รัฐบาลบอกให้ช่วยกันจัดขยะแยกขยะ ห้ามเทน้ำเสียลงพื้น
อย่าทิ้งนะคะอย่าทิ้งประชาชน
จ้ะ เดี๋ยวนครสวรรค์กำลังดูเรื่องระบบน้ำอยู่ดีนะ
ใครมีกระดาษบ้างครับ
เพราะว่าน้ำมันท่วมนครสวรรค์น่ะ
ให้กับพีเตอร์